ขอบคุณน้องตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่กดติดตามและบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆนะคะ ครูพอลล่ายินดีมากเลยนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครไม่เจ็บนะคะ จะไม่รู้เลยว่าความรักมันเป็นพิษขนาดไหนนะคะ จะดีสักแค่ไหนนะคะ ที่มีใครคนหนึ่งมาช่วยบอกช่วยแก้ไข ช่วยแนะแนวทางให้คุณต้องเดินแบบนี้ และคุณจะเป็นผู้ชนะในความรัก และคุณจะกู้ความรักของคุณกลับมาคืนมาได้นะคะครูพอลล่านะคะ ยินดีมากๆที่จะให้คำแนะนำให้แนวทาง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เม้นบอกครูพอลล่าไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนนอกใจ หรือว่าตอนนี้แฟนเฉยเมยนะคะ หรือว่าโดนดองแชทต่างๆ หรือว่า เราทำดีแล้วทำไมเขาไม่รัก หรือว่าคบกันมาตั้งหลายปีแล้วทำไมเขาไม่รัก ตรงนี้นะคะ เม้นบอกครูพอลล่าไว้เลย หรือว่าทำไมเขาคุยกันหลายหลายคนในช่วงนี้เป็นเพราะอะไรนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรหรือ เรื่องที่คุณต้องการที่จะแก้ปัญหา หรือว่าเรื่องปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้จะแก้ไขอย่างไรนะคะ เม้นบอกครูพอลล่าไว้เลยค่ะ และครูพอลล่าจะทำคลิปสั้นๆมาตอบทีละคนแบบจุกๆไปเลยค่ะ แบบว่าเป็นเคสของใครก็ของใครไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆแชร์นะคะ และคุณครูพอลล่านะคะ ฝากกดติดตามเพจครูพรสอนรักด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube ครูพอลล่าอารมณ์ดีด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ Instagram นะคะครูพรสอนรักเช่นกัน และใครที่มีปัญหารักนะคะ ครูไว้ใจครูพอลล่านะคะ ครูพอลล่าจะมาตอบ ทุกความข้องใจ จะมาไขความลับให้คุณนำพาความรักของคุณได้เดินไปต่ออย่างสวยงามและสวยหรูด้วยรักครูพอลล่าจ้า